จากปีที่ Air Force เนี่ย นะครับย้ายไปเล่นที่อุทัยแล้วก็ใช้ทีมงาน Air Force ครับก็เป็นคุณชาดาชัยเศรษฐ์นะครับอดีตสส ผมไม่แน่ใจพรรคแกนะฮะก็เข้ามาช่วยมาหาที่ลงให้หาที่จัดแจงใช้งานให้ก็ตอนแรกทีมงานก็ยังเป็นทีมงาน Air Force เดิมทีมงาน Staff นะครับแล้วก็ทำด้วยความที่มันไม่มีงบประมาณนะครับเพราะว่าพอตัดจากบริษัท Air Force มาเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้ เขาเรียกว่า มันเหมือนยกออกไปจาก หน่วยงานเดิมอ่ะ ก็ทำให้ตอนแรกอ่ะไม่มีตังค์เท่าไหร่นะครับก็คือเหมือนแบบลองผิดลองถูกไปใช้เงินงบประมาณที่ยังมีอยู่ นะครับทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีตัวดีๆมากนะครับแต่ว่า พี่เทิดเนี่ยเข้ามาประมาณเลข2ปีที่แล้วนะครับก็เข้ามาช่วยทำทีมอยู่แป๊บนึงแล้วก็ออกไปรอบนึงนะครับด้วยความที่มันเกิดเหตุการณ์ไม่ค่อยดีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุยกันไม่รู้เรื่องไม่ลงตัวมากกว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะเหมือนเข้าตาจนแล้วก็ไปยืมตัวจากบุรีรัมย์มาเล่นนะครับอุทัยเนี่ยในปีที่แล้วนะครับคือประมาณสักแป๊บนึงอ่ะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไม่ไหวก็ตกชั้นไปทีนี้หลานชายคุณชาดาเชเสผมจำชื่อแกไม่ได้เข้ามาเป็นประธานสโมสร เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เอาจริงเอาจังได้นี่มันจริงจริงจังๆได้อ่ะแล้วประกอบกับตอนแรกมีข่าวว่าบางทีมในไทยลีก2จะยุบ ก็คือสิทธิ์จะตกเป็นของ อุทัยกับศรีสะเกษมั้งตอนนั้นน่ะก็คือเหมือนแบบว่าพอตกก่อนจะตกชั้นเนี่ยก็คือจะให้กลับมาเล่นด้วยนะครับจะให้กลับมาเล่นในไทยลีก2เขาก็เลยไปดึงกลุ่มของริคาโดซานโตส อะไรอีกคนนึงอ่ะไอกองหน้าตาดอ่ะริคาโดซานโตสกองหน้าตาดแล้วก็อะไรจูเนียร์โลเปสกองหลังชลบุรีเข้ามาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็พาเรตดึงตัวเข้ามาอุตลุดเลยครับจ่าเย็นมงคลทศกัยดัสกรทองเหลาโน่นนี่นั่นก็ ทยอยกันมานะครับจนสุดท้ายเนี่ย ก็ไม่มีทีมยุบนะครับมีข่าวว่าจะยุบอยู่พักหนึ่งแล้วก็สุดท้ายไม่มีทีมยุบพอไม่มีทีมยุบเนี่ยเขาก็เลย ไหนๆก็เสริมมาแล้วนี่มันทิ้งไม่ได้นะครับก็เลยทำต่อพอทำต่อเนี่ยเราเห็นตัวเราก็รู้แล้วโอ้โหมันเต็งมาก มันดีกว่าชาวบ้านเขาเยอะนะครับมันก็เลยทำให้ ตอนนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยอุทัยก็เลยแบบเป็นเต็งจากโซน T2 สำหรับT3 สำหรับ ไทยลีก3โซนกรุงเทพโซนภาคเหนืออยู่แล้วนะครับจนมาถึง รอบเพลย์ออฟนะรอบแชมเปี้ยนส์ลีกก็เต็งมาตลอดนะครับนัดแรกก็ถล่มพัทยาดอลฟินไปมันก็เลยทำให้ด้วยงบประมาณที่มีด้วยมูลเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานลีกแล้วก็ด้วยตัวผู้เล่น ประกอบกันอ่ะมันเลยทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในการ ที่จะเลื่อนชั้นได้อันนี้ต้องชื่นชมนะฮะต้องชื่นชมตบมือให้เลยแล้วก็ยังรักษาทีมไว้ได้ก็คือตกชั้นไปปีเดียวนั่นแหละนะฮะก็จริงๆสิทธิ์เดิมเป็นของ Air Force ถือว่า เป็นทีมที่สู้แล้วกันนะครับจนกลับขึ้นมาเล่นในไทยลีก2ได้เขาก็วางเป้าไว้ว่า จะเลื่อนชั้นขึ้นไทยลีกให้ได้นะเพราะว่าไฟเขาผ่านนะครับเตะ6 โมงได้นะอันนี้สำหรับอุทัยธานีนะครับก็เป็นทีมน้องใหม่ในไทยลีก2ล่าสุดก็เดี๋ยวรอดูว่า หน้าตาของ อุทัยในไทยลีก2เนี่ยจะดีกว่าเดิมขนาดไหนเพราะว่าตอนที่เป็นไทยลีก2เมื่อปีที่แล้วเนี่ย มันยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ด้วยความที่มันเทคโอเวอร์มาจากที่อื่นนะพอมันเทคโอเวอร์มามันไม่ได้บริหารเองจริงๆไม่ได้มีสปอนเซอร์เข้ามามันก็ทำให้ รูปร่างหน้าตามันก็ยังไม่ค่อยดีแต่ว่าพอปีนี้เข้ามาบริหารงานเองแล้วหลานชายสสชาดาผมจำชื่อแกไม่ได้ผมขออภัยจริงๆนะฮะ ก็เข้ามา ทำทีมได้แบบ ผมว่ามันเป็นอะไรที่เราเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าโอ้โหวันนี้อุทัยยิงคู่แข่ง10ลูกเลยโอ้โหวันนี้อุทัยยิงทีมโน้นทีมนี้แล้วก็อุทัยเนี่ยล้มทีมไทยลีก2ทีมอ่ะในฟุตบอลถ้วยอ่ะเมืองทองเนี่ยโดน2นัดเลยนะครับ แล้วก็มีชลบุรีที่โดนอีกนะครับมันก็เลยทำให้ ผมว่ามันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตามรูปแบบตามคุณภาพเลยนะครับแล้วก็พี่เทิดเนี่ยประสบการณ์แกก็พอจะมีสำหรับถ้าวัดกันที่ไทยลีก3แกเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์แหละเพราะว่าแกเคยทำทีมในACL ด้วยนะครับก็ทำชลบุรีแม้ว่าจะเป็นนัดเพย์ออฟก็ตามแต่ก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ หลังจากนี้เนี่ยอยากจะให้รอดูนะครับว่าปีหน้าจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นชุดแข่งไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์คานาอกไม่ว่าจะเป็นใดๆเพราะว่าปีนี้ไม่มีสปอนเซอร์คานาอกเป็นหนึ่งกำลังใจให้ครับแล้วก็ขอให้สู้ๆในไทยลีก2ฤดูกาลหน้าขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะสำหรับ อุทัยธานีนะครับเมื่อก่อนเขาชื่ออุทัยธานีฟอเรสนะก็คุณชาดาชัยเศรษฐ์นี่แหละก็เป็นประธานสโมสร เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยแกไม่ได้ออกมาเป็นแบบเหมือนเป็นประธานสโมสรนะเมื่อก่อนแกก็เหมือนทำบอลไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ให้หลานชายมาทำนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คนอุทัยน่าจะตื่นเต้นแล้วกันสนามก็อยู่นอกเมืองไปนิดนึงนะครับถือว่าไม่ห่างไม่ไกลเท่าไหร่ผมเคยไปถ่ายอยู่นัดนึงนะครับตอนนั้นช่วงหัดทำ live stream ใหม่ๆเลยนะครับช่วงที่ทีมงานเริ่มจะเซตกันก็ไปลองถ่ายอุทัยเนี่ยเจอวันแรกเจอเลยครับตอน test ไม่กระตุกตอนแข่งจริงกระตุกไอ้สัตว์เรียบร้อยนะครับ <laughs> อ่ะก็สู้ไปด้วยกันแล้วกันสำหรับแฟนๆอุทัยนะครับ